คนเขาก็แบบเนี่ยทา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 อะไรเงี้ยเขาก็เลยหันมาแล้วมาทักเราแล้วก็ยื่นมือมาให้จับให้
รางวัลไปมูลค่า 10,000 บาทนะคะ เรียกว่ามาวันนี้นะคะร่วม
shake hand
ทำไมพี่ทาถึงไม่ใช้
งานกันนะคะนอกจากจะรู้จัก The High Spa แล้วยังได้รับรางวัล
เออนี่ยังแบบตกใจอยู่เลยยังแบบเฮ้ยจำได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าก็มีพี่ๆนักข่าวนี่แหละน่ารักเชียวไปแบบไปสัมภาษณ์เขาแบบมันเป็นการส่วนตัวแล้วก็พูดถึงเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกแบบน่ารักจังเลยขอบคุณที่ยัง
นะคะวันนี้ ขอบคุณค่ะ
นึกถึงทาว่าทาชอบเขาอะไรเงี้ย
พี่ทาทำไมไม่ใช้ความแบบเป็นนักแสดงของเราเข้าไปถ่ายรูปคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยพี่
คือทาพูดจริงๆค่ะว่าคือทาเป็น
อ๋อ
นักแสดงเป็นดาราเหมือนกันฉะนั้นทาก็เข้าใจว่าแบบว่า
เรียนเชิญเลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
มันเหนื่อยขนาดไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เรียนเชิญคนดังนะคะ
คือทารู้สึกว่าให้โอกาสแฟนๆได้มีโอกาสอยู่กับเขาอย่างเต็มที่ดีกว่าอะไรเงี้ย
ก็เมื่อกี้ได้รับรางวัลไปนะคะ
ส่วนตัวทาก็ ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคือเรา
หน้าที่อยู่เรียกว่ามีคนมาขอถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยปลีกตัวมาไม่ได้
คงมีโอกาสได้เจอเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่เราไปแตกตื่นไหมคะพี่ว่าเราก็เป็นซูเปอร์สตาร์เนาะ
ตอนนี้นะคะก็ขึ้นมารับรางวัลกับเราแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
แตกตื่นค่ะแตกตื่นเขาก็ตกใจแบบมาด้วยเหรออะไรเงี้ยบางคนรอมุกด้วยคือส่งแล้วแล้วก็รอต่อแล้วก็บอกว่าทำไมไม่ไปแบบแฟนมีตอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอยากไปแต่มันเป็นวันของเขาอะคือมันควรจะเป็นวันของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากจะไปยุ่งหรือก้าวก่ายอะไร
พี่ทาไม่เสียดายเหรอคะมาทั้งทีแล้วเราไม่ได้ถ่าย
คุณโออุ้มค่ะขอเสียงปรบมือด้วย
เสียดายมาก แต่ว่าก็ตามไอจีตลอดแล้วก็ขอบคุณแฟนๆเขาที่แบบลงให้เห็นบางคนแท็กทามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อีกหนึ่งสาวสวย ก็ได้รับรางวัลไปมูลค่า 20,000 บาทนั่นเองนะ
ดีใจคือแบบ ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นแต่ก็ได้เหมือนไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นมาถ่ายภาพนะคะเป็นที่ระลึกนะคะในเรื่องของการได้รับรางวัลวันนี้
พี่ทายอย่างวันไปส่งนี่แบบเขามีพูดประโยคอะไรกับเราไหมคะมีคุยกัน
ก็มีคือเขาหันมาก็อ๋อแบบอ๋อแล้วก็เช็คแล้วบอก
นะคะกับงาน The High Spa ของเรานั่นเอง วันนี้นะ คะหลายๆท่านที่เข้ามาได้รู้จักกับ
bye bye บอกเราบอก safe flight อย่างเงี้ยบอก
High Spa แล้วนะคะ
bye bye thank you see you again อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หันมาไปโบกมือ
ได้รู้ในเรื่องของคำแนะนำต่างๆนะคะการดูแลผิวพรรณนะคะก็มีในเรื่องของคุณหมอ
คือเขาก็รู้จักเราประมาณนึง
คือทำไม่ทราบว่าเขารู้จักเราหรืออะไรยังไงหรือเปล่าแต่ก็คือ
ด้วยนะคะหรือว่าการนวดที่ช่วยลดเรื่องของอาการ jet lag นะคะ รางวัลสุดท้ายค่ะ
เขาก็พูด message ผ่านมาถึงเรา
มูลค่า
นะคะแล้วก็โดยสื่อแห่งหนึ่งแล้วก็คิดว่าเขาก็คงน่าจะจำได้มั้งถ้าเกิดเขาพูดว่าสวัสดีครับพี่ทาทาอะไรอย่างเงี้ย
พี่ทาชอบเขาตรงไหน
รางวัลสุดท้ายนะ
โอ้ย เหงื่อออกเลย
หมายเล ข
หนึ่งคือชอบตรงที่ว่าเขาเป็นตัวของตัวเองมากคือแล้วเขาเป็นธรรมชาติ
ไม่รู้เป็นหมายเลขอีกแล้วนะคะเป็นคุณขออีกครั้งนึงค่ะ
เพราะว่าคือทาเนี่ยไม่ได้ติดตามจากซีรีส์อย่างเดียวคือทาไปดูงานอื่นที่เขาไปทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คุณเบนใช่ไหมคะ คุณเบนนะคะ
แล้วก็รู้สึกว่าเขาแบบเขาเป็นคนที่ธรรมชาติมากเพราะว่าในซีรีส์เนี่ยเขาเล่นเป็นคนแบบจริงๆเล่นเป็นคนแบบเป็น bad boy มากอะไรเงี้ยแต่พอแบบ ในชีวิตปกติหรือที่เขาไปเจอแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนแบบยิ้มแย้มเป็นคนแบบใจดีแบบว่าแบบ ดูใส่ใจไปทุกคนอะไรอย่างเงี้ยคือใช้เวลากับแฟนๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบน่ารักน่าเอ็นดูอ่ะ
ติดตามเขามานานหรือยังอะ
คุณนะคะ
นานแล้วเหมือนกันนะนานแล้วเหมือนกัน
ประมาณกี่ปีได้พี่ทา
เขามีไม่ถึงปีค่ะ
ขออนุญาตเรียกจากด้านหลังนิดนึง
ตั้งแต่ซีรีส์ที่แอร์ตอนนั้นตั้งแต่ซีรีส์ตอนนั้นใช่ไหม
เรียกว่าเป็นคุณเบนเบญจรงค์กุลอยู่ด้านหลังไหมคะ
ใช่ค่ะตั้งแต่ซีรีส์ออกใหม่ๆ
ได้รับรางวัลใหญ่มูลค่า 40,000 บาทนะคะ
คือชื่นชอบเหมือนแฟนคลับแต่ไม่ได้แบบอยากจะได้เป็นแฟนอะไรอย่างนี้พี่ค่ะประมาณนั้นใช่ไหม
ไม่หวังสูงขนาดนั้น ไม่รู้พูดกันไม่รู้เรื่องด้วยมาจะยากอยู่
พี่ทาเห็นบอกว่า
สมมุติถ้าเขาดูอยู่อะไรเงี้ยพี่ทาอยากฝากบอกอะไรกับเขาไหมคะ
อยากจะขอบคุณค่ะขอบคุณที่แบบน่ารักกับคนไทยแล้วก็คือแบบ คือรู้สึกว่าเขามาถูกทางแล้วแล้วก็ขอให้เขาโชคดีกับทุกอย่างที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบทาเป็นแฟนคลับคนหนึ่งที่หวังดีกับเขาแล้วก็จะติดตามเขาไปตลอด
พี่ทาเขาเป็นคนเดียวปะคะที่เราชอบ
กล้าพูดได้เลยว่าเคยเห็นทาทาแบบบ้าดาราไหมอ่ะหรืออะไรไหมก็ไม่มี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ่งเป็นแบบพูดตรงๆว่าเป็นชาติอื่นไม่มีแต่ทารู้สึกว่าคือเขาเหมาะกับประเทศไทยเพราะว่าตัวเขาเองเขาเป็นคนแบบอ่อมน้อมมือไม้อ่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคน
อีกหนึ่งท่านนะคะ ก็เป็น คำแนะนำนะคะแล้วก็คำเชิญชวนจากท่านผู้บริหารใจดีนะคะทั้งสองท่านณตอนนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณสุบินหอมาและคุณสุภณะมากๆนะคะที่ขึ้นมาพูดคุยแล้วก็มอบรางวัลกันบนเวที
แบบ friendly น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ ล่าได้ยินเรื่องจากทีมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยทีมงานเขาด้วยนะคะมาเยอะว่า คือตัวเขาเองคือเขาไม่แบบไม่เรื่องมากไม่อะไรเลยอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่าเออเนี่ยแบบเนี่ยคือเป็นซูเปอร์สตาร์
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากร่วมงานกับเขาไหมคะพี่
โอ้ยถ้าด้วยร่วมงานก็ดีสิเขาต้องไปเล่นเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ย
แอบเสียใจไหมคะพี่ทาเขามีแฟนแล้ว
ใช่ใช่
เออ
ไม่เสียใจค่ะไม่เสียใจแหมเรื่องส่วนตัวเขาเราไม่ยุ่งไหมอ่ะ
ทำให้เราเข้าใจความเป็นแฟนคลับมากขึ้นไหมคะพี่ติ๊ก
มากเข้าใจมากแล้วก็แบบขอบคุณแล้วก็ดีใจแล้วก็แบบเทิดทูนรักแฟนคลับตัวเองมากคือต้องขอขอบคุณแฟนคลับตัวเราเองด้วยที่แบบไม่ว่าทาจะเป็นยังไงก็แบบสนับสนุนทาตลอดแล้วก็แบบ
ค่ะ
คอยแบบให้กำลังใจทาตลอดอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างหมอนบูบินก็คือนั่นคือแฟนคลับทาทำให้นะ
ค่ะ
น่ารักมากแล้วก็แบบขอขอบคุณแฟนคลับของคิมอูบินด้วยที่แบบ
ค่ะ
ที่แบบเปิดโอกาสให้ทาเป็นหนึ่งในติ่ง
พี่ทาเห็นบอกว่าหลังจากกลับไปเขาก็มีการทวิตเตอร์มาขอบคุณเราด้วย
จริงหรือเปล่า
ได้เห็นยังคะ
ยังไม่เห็น เอามาดู
เปิดดูเลยค่ะ
ไม่จริงเหรอไม่รู้เลย
เปิดดูเลยไหมคะพี่
มีเหรอ
ต้องลองโทรศัพท์พี่ทาหนู
มีไหม
ค่ะ
ไม่
ไม่มี
มี
จริงเหรอตายละ
ไหน
ดีใจ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปไว้ไปเปิดดูแล้วไปสัมภาษณ์มันอื่นอีก หาเรื่องคนนี้ได้บ่อยๆเลยค่ะ
พี่ทาแล้วอย่างนี้แฟนเราคนของเราโอเคไหมคะ
เหงื่อออก อะไรนะคะ
คนของเราโอเคไหมคะที่เราแบบชอบ
ใช่แล้วเลยค่ะเรียกว่าลดกันไปถึง 50%
ไม่มีใครที่เราชอบตอนนี้
หวานใจเราอะไรอย่างเงี้ย
แสนนะคะ 50,000
ไม่มีค่ะ
ผู้ชายที่เราคิดว่าดี
บาทเท่านั้นนะคะย้ำนะคะเฉพาะวันนี้เท่านั้นติดต่อได้กับสาวๆสุดสวย
ตอนนี้ยังโสดอยู่ค่ะ
เอาใจให้บูบินหมดแล้วใช่ไหม
ชื่อแบรนด์ด้านหน้านั่นเองนะคะ
เป็นขอเป็นแฟนคลับแล้วกันเพราะว่าท่าทางจะแบบ ท่าทางจะเหนื่อย
พูดไปก็หน้าแดงไปนะพี่ทา
มากเขิน ชอบมากจริงๆคือแบบ น่าดูอะคนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ห่าง
แล้ววันไปรับได้ไปรับหรือติดต่อ
คือทาป่วยค่ะวันที่ไปรับทาป่วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ใช่ค่ะ
ไม่ แล้วก็รู้ว่าแบบแฟนคลับไปเยอะมากเพราะว่าจริงๆค่ะให้รุ่นน้องเนี่ยไปดู
นะคะเรียกได้ว่าท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการดูแลผิวพรรณนะคะผิวหน้าผิวตัวนะคะรวมไปถึงกับการนวดนะคะผ่อนคลายต่างๆก็
ลาดลาว แล้วเขาก็บอกโหพี่ทาแบบคนเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ คงจะแบบไม่คือแต่เราก็ไม่ได้อยากถึงตัวนะเราก็อยากแค่เห็นก็บอกแต่เขายังไม่เห็นเลยอ่ะคือฉะนั้นไปเนี่ยคงลำบากแล้วก็แบบ
ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวไฮสปาเนี่ย ต้องลองเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอันดับหนึ่งเลยที่ควรจะต้องเลือกนะคะที่เข้ามาใช้บริการนั่นเองค่ะ
แล้วก็อีกวันหนึ่งจริงๆแล้วพี่ยุทธก็น่ารักมากเพราะพี่ยุทธก็ชวนไปเหมือนกันแต่ว่าตัวทาเองป่วย แล้วก็แบบถ้าเราป่วยเขาต้องทำงานอีกแล้วแบบ
ก็ปิดแมสไปก็ได้อะไร
กลัวเขาติดหวัดใช่ไหมกลัวติดหวัดใช่เราเป็นหวัดอยู่กลัวแบบโอ้นี่ยังไม่หายนะเสียงยังแหบๆอยู่เลยกรี๊ด
เออ
กรี๊ดเยอะไปหน่อยไม่เป็นหวัดค่ะเป็นหวัดแล้วก็แบบ
แล้วอย่างอยากเห็นอย่างตอนเย็นอูบินเขาก็ไปกินข้าวกับพี่ยุทธด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรา
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเขา
เห็นพี่จงพี่จุ๋ยพี่สนก็ไปถ่ายรูปกัน
ไม่เป็นไรค่ะไม่ ทาบอกเลยว่าทาแบบทาฟินแล้วตรงจุดของทาที่แบบได้ไปเจอตรงเกตแล้วก็ได้มีเวลาแค่นั้นเพราะทาไม่ได้แบบอยากยืนคุยอยากเมาท์มอยไม่ได้อยากทำเลยจริงๆเพราะว่าแบบ เขาตรงเหนื่อยมากอ่ะเหนื่อยมากจริงเราเข้าใจไงคือเราเข้าใจเราเป็นแบบนั้นฉะนั้นเราก็เลยไม่อยากรบกวน
ใช่แล้วเลยค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะเรียกได้ว่าก็ได้รับกันไปเยอะแยะมากมายทั้งความรู้นะคะพูดคุยกับท่านผู้บริหารแล้วก็ได้รับรางวัลติด
แบบขอไปเป็นแบบบอกแล้วขอเป็นหนึ่งในแฟนคลับจริงๆ
พี่ทาเป็นแฟนคลับถึงขั้นแบบสะสมของรูปภาพเหมือนแฟนคลับคนอื่นแล้วกัน
ไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะต้องขอขอบคุณทุกท่าน
คือโทรศัพท์พามีรูปเขาเยอะมากอ่ะ
เออ
มีรูปเขาเยอะมากจนแบบว่าเมื่อวันก่อนอ่ะมันแบบคือทาก็แคปชั่นมาแล้วมันเต็มอ่ะ มันเต็มทาก็ต้องลบรูปเพื่อนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเก็บรูปเขาแล้วก็เปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนรูปเป็นทุกวันว่าวันนี้อยากเห็นเขาอารมณ์นี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มันมี
เมื่อกี้นั่งรถมา
เซตเดินแบบกางเกงในด้วยนะพี่
มีใช่แต่แบบเซนนั้นไม่เอาไม่เป็นไร
เอาเซตน่ารักน่ารัก
คือแบบพาจะบอกว่าวัน fan meet เขาหล่อหล่อมากคือแบบตอนไอ้ใส่เสื้อสเวตเตอร์สีขาวกับกางเกงดำคือแบบ
เรียกว่ามา
simple แล้วแบบ
นอกจากจะแจกแล้วยังมีลดราคานะคะเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษของเราด้วยนะคะ
หล่อหล่อมากหล่อแล้วตัวจริงแบบ เดินมาแบบโอ้ยแบบ หล่อมาก
เรียนเชิญเลยค่ะ
สูงสูงจริงๆสูงขาว
โอเค
ถามถึงเรื่องคอนเสิร์ตนิดนึง